ตอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ครั้งหนึ่งพี่น้องครับอุมัรบินคอตอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าว ใกล้แล้ว ใกล้แล้วนะ สายโซ่ของอิสลามนั้นจะหลุดหายไปทีละข้อทีละข้อทีละเปาะทีละเปาะทำไมอ่ะอุมัรบินคอตอบพูดแบบนี้ ทำไม เพราะ คนน่ะจะเข้ารับอิสลามเยอะเยอะมาก เดี๋ยวเป็นแขกเดี๋ยวเป็นแขกเคยเจอไหมอ่ะพี่น้อง พอเวลาไปแต่งงานอ่ะเดี๋ยวเข้าแขก พอเวลาจะไปแต่งงานเดี๋ยวเข้าแขก จะเข้าแบบศรัทธาเต็มร้อยพี่น้องหากี่คน หาได้กี่คน ถามว่ามีไหมมีแต่หาได้กี่คน อุมัรบินคอตอบบอกว่าใกล้แล้วห่วงแห่งอิสลามเนี่ยใกล้จะหลุดแล้วทีละเปาะทีละเปาะเพราะคนเข้ารับอิสลามกันเยอะแต่ไม่ตระหนักถึงญาฮิลียะห์ ไม่รู้จักญาฮิลียะห์นะครับ คนเข้ารับอิสลามคนเป็นแขกนี่เยอะนะฮะแต่ไม่รู้จักญาฮิลียะห์ทำไมอ่ะก็เข้าอิสลามพอเวลาแต่งงานนะคล้องพวงมาลัยรดน้ำสังนะอัลลอฮุอักบัรพี่น้องครับ นี่คืออิสลามนะครับนี่เขาเรียกแขก แถวบ้านผมเยอะนะครับคนแขก น้องจอกนี่แขกเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นอุมัรบินคอตอบพูดบอกชัดเจนใกล้แล้วนี่คือคำพูดของซอฮาบะห์ ห่วงของอิสลามใกล้จะหลุดออกทีละเปาะทีละเปาะทีละเปาะคนเข้ารับอิสลามเยอะคนเป็นแขกเยอะแต่ไม่รู้จักญาฮิลียะห์ไม่รู้จักความชั่วไม่รู้จักว่านี่ชิริกไม่รู้จักว่านี่บิดอะห์ไม่รู้จักว่านี่คือกาบาเอตบาปใหญ่ไม่รู้จัก ฉะนั้นวันนี้เราจะทำยังไงกันล่ะพี่น้องนอกจากเราจะต้องกลับมาสู่ Tawheed ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถ้าเราไม่กลับมาสู่ Tawheed ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับจบ การงานอัลลอฮ์ไม่รับ ต่อให้คนคนนั้นเขาพูดว่าเป็นมุสลิมพี่น้องใช่เขาเป็นมุสลิม อัลฮัมดุลิลละห์สรรเสริญต่ออัลลอฮฺตะอาลา แต่ถ้ามีคนมาถามคนคนนั้นที่เขาบอกว่าเขาเป็นมุสลิมหรือนัยยะที่ผมพูดว่าเป็นคน พี่น้องถามเขาสิ อิสลามคืออะไร อธิบายได้ไหมว่าอิสลามคืออะไร ถามต่อไปสิ ถ้ามีคนมาถามเขาให้อธิบายไปสิว่าปัจจัยอะไรบ้างถ้าทำไปแล้วจะออกนอกอิสลามตกมุรตัด สิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิมนะเอาไหนถามเขาหน่อยสิ เขามาอัพนะครับผมขึ้นก่อนผมต้องพูดเยอะกว่า เพราะอาจารย์รอมฎอนกว่าจะขึ้นนี่นาน พี่น้องครับถามเข้าไป
เดี๋ยวนิดนึงอาจารย์กินถ้าจะนานเดี๋ยวผมขอประชาสัมพันธ์นิดนึง เพราะว่ามีคนเขาบอกว่า รถปาเจโร่นะครับทะเบียนหนึ่งกไก่กไก่สองห้าศูนย์สามนะครับกลับไปที่รถด้วยนะครับ ปาเจโร่นะครับหนึ่งกไก่กไก่นะครับสองห้าศูนย์สามอีกเรื่องนึงนะครับเยาวชนทั้งมุสลิมีนและมุสลิมะห์นะครับผู้หญิงและผู้ชายนะครับผู้หญิงไปที่อาคารเรียนนะครับเพราะตอนนี้บรรดาครูพี่เลี้ยงจะนำขึ้นนอนแล้วนะครับจะไม่ให้มาเพ่นพ่านแล้วส่วนมุสลิมีนผู้ชายนะครับมาที่ใต้อาคารมัสยิดนะครับพี่เลี้ยงผู้ชายก็จะพาขึ้นห้องนอนแล้วเหมือนกันนะครับก็เท่านี้ครับ
แหมเมื่อกี้เนี่ยผมเกียร์สูงแล้วนะครับ กำลังไหลนะฮะ นี่สงสัยต้องเชิญเกียร์ใหม่นะครับ พี่น้อง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพี่น้องถ้าถามคนคนหนึ่งต่อเนื่องเลยนะฮะ ถ้าถามคนคนหนึ่งคนที่เป็นมุสลิมคนที่เป็นแขก อะไรอะถ้าทำไปแล้วสิ้นสภาพจากการเป็นเป็นเป็นมุสลิมนะเองรู้ไหมไม่รู้ รู้จัก Tawheed ไหมไม่รู้จักอีมานต่ออัลลอฮ์รู้จักไหมไม่รู้ เอ้า ก็ไหนบอกเป็นมุสลิมอะ อธิบายไม่ถูกเสาหลักของอัลอิสลามคืออะไรกุรอานคืออะไร Tawheed คืออะไรซุนนะห์คืออะไรอิหม่ามบัรบาฮารีบอกชัดเจนนะครับ อิสลามคือซุนนะห์ซุนนะห์คืออิสลามสองอย่างนี้คือ Tawheed ขาดออกจากกันไม่ได้ ขาดออกจากกันไม่ได้ เหมือนกับ Tawheed ที่มันเป็นห่วงโซ่ คล้องคออยู่อ่ะพี่น้องถ้าไม่มีความรักความโกรธความเกลียดในอิสลามอีมานไม่สมบูรณ์ อีมานไม่สมบูรณ์ เพราะฉะนั้นถ้าเจอคนแบบนี้พี่น้องสอนเขานะซีฮัตเขาเรื่องนี้นะคือ Tawheed เรื่องนี้คือซุนนะห์เรื่องนี้คืออิสลามเสาหลักของอิสลามคือแบบนี้แบบนี้แบบนี้คือ Tawheed กับซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อย่าเพียงแค่พูดว่าเป็นมุสลิม อย่าเพียงแค่พูดว่าเป็นมุสลิมนะครับมันไม่พอถ้าท่านบอกท่านเป็นมุสลิมท่านต้องรู้จัก Tawheed ต้องรู้จักซุนนะห์ต้องรู้ว่าสิ่งนี้ถ้าทำไปแล้วตกมุรตัดต้องรู้ว่าสิ่งนี้ทำไปแล้วเป็นชิริกต้องรู้ว่าสิ่งนี้ถ้าทำไปแล้วเป็นบิดอะห์ท่านต้องรู้จัก เพราะฉะนั้นนี่คือคำพูดของอุมัรบินคอตตอบห่วงของอิสลามห่วงโซ่มันใกล้ที่จะหลุดทีละเปาะทีละเปาะ เพราะฉะนั้นการเรียน Tawheed มันสำคัญยกเว้น คนสองคนสองกลุ่ม หนึ่ง คนโง่เชคฟาวซานบอกเอาไว้ชัดเจน พวกคนโง่และทัศนะของพวกคนโง่จะไม่ถูกนำมาพิจารณา ถ้าหลงแล้วเนี่ยไม่ต้องเอามาพิจารณาแล้ว เป็นพวกไม่เอา Tawheed เป็นพวกไม่เอาอากีดะห์เป็นพวกไม่เอาซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ถูกพิจารณา สอง พวกหลงผิดหัวดื้อ ยังไงอ่ะก็คือคนที่หวังจะให้คนน่ะออกห่างจาก Tawheed ออกห่างจากอากีดะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่บริสุทธิ์ และหวังที่จะให้คนไปมีความเชื่อผิดๆแบบพวกเขา แล้วก็อ้างว่าต่างๆเหล่านั้นแหละที่เขาทำนั่นแหละคืออิสลามใครอ่ะอาชาอิเราะห์ มาตุรีดียะห์กอดริยะห์รอฟิฎอฮ์ชีอะห์กลุ่มต่างๆฟิรกดอลละทั้งหลายนี่หมดเลยบอกว่าเป็นอิสลาม แต่ทำชิริก บอกว่าเป็นอิสลามแต่ทำบิดอะห์บอกว่าเป็นอิสลามแต่เชื่อในเรื่องกอฎอกอดัรของอัลลอฮ์ไม่ถูกต้องบอกว่าเป็นอิสลามแต่เชื่อในเรื่องของ Tawheed ไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ สำคัญที่สุดที่เราจะปกป้องอากีดะห์ของอิสลามปกป้องอากีดะห์ของนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมย้อนกลับมาที่ตัวเราและคนรอบข้างเราหนีไม่พ้นเรื่องราวของ Tawheed และสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ถามตัวเองพี่น้องครับ รู้จัก Tawheed ของอัลลอฮ์หมดหรือยัง ถามตัวเองพี่น้องครับ รู้จักสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ครบหรือยัง แล้ววันนี้เราจะทำยังไง ให้เรารู้จัก Tawheed ให้เรารู้จักสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเหมือนกับที่คำถามได้ถามเชคฟาวซาน ไม่จำเป็นหรอก ไม่ต้องเรียน Tawheed แล้วเพราะฉันเป็นมุสลิมใกล้ๆวันกิยามะฮ์พี่น้องในหนังสืออัซซุฮดของอิหม่ามอะห์มัด อบุลอาลียะห์ถ้าผมจำไม่ผิด เขาบอกว่าไง ใกล้ๆวันกิยามะฮ์นี่คนอ่านกุรอานกันเยอะพี่น้องครับอ่านกุรอานเยอะแยะมากมาย นะ ยะตีอาลันนาสซามานุน จะมียุคหนึ่งเกิดขึ้น หัวใจของคนทั้งหลายในยุคนั้นจะรู้สึกเย็นชาต่ออัลกุรอาน เรารู้สึกเย็นชาไหมเวลาเราอ่านกุรอาน เรารู้สึกเย็นชาไหมเวลาที่มีคนมาสอน Tawheed เรารู้สึกเย็นชาไหมที่มีคนมาบอกว่าให้เรายึดสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม หรือเราพูดอัลลอฮ์อะกีดะห์อีกแล้ว Tawheed อีกแล้ว บิดอะห์อีกแล้ว ชิริกอีกแล้ว เราพูดแบบนี้หรือเปล่า ถ้าเราพูดแบบนี้แสดงว่าเราเป็นคนที่ชินชาเย็นชาต่ออัลกุรอานต่อ Tawheed ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคนต่างๆเหล่านี้เขาบอก จะไม่พบกับความหอมหวานของอัลกุรอาน เวลาที่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดพี่น้องครับเขาปล่อยปละละเลยไปเนี่ย เขาไม่ได้ทำตามสุนนะห์ทำบาปใหญ่ เขาจะบอกว่าเอ ซายักซายักฟิรุลานาอินนาลัมนุชริกุบิลลาฮิชัยอะไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวอัลลอฮ์ก็อภัยโทษให้เราไม่ได้ทำชีริกสักหน่อยนี่ นี่คือคนที่เย็นชาต่ออัลกุรอานเย็นชาต่อ Tawheed นะครับไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวอัลลอฮ์ก็อภัยโทษ เราไม่ได้ทำชีริก พี่น้องครับแบบเนี่ยมันเป็นความหวังต่ออัลลอฮ์เขาเรียกว่าลมๆแรงๆทำไมอ่ะสำคัญที่สุดถ้าเราเชื่ออย่างถูกบาปใหญ่เราจะไม่ทำเชื่ออย่างถูกบาปที่อัลลอฮ์ห้ามบาปที่นบีห้ามเราจะไม่ทำในทางตรงกันข้าม เราจะเข้าใกล้ Tawheed เข้าใกล้สุนนะห์ของท่านนบีแล้วท้ายที่สุด มันจะเป็นเกาะคุ้มกันอะกีดะห์ที่ผิดเพี้ยนไม่ว่าจะเป็นใครมาเผยแผ่ไม่ว่าคนคนนั้นจะใหญ่โตแค่ไหนก็แล้วแต่นะครับก็ฝากกับพี่น้องเอาไว้สำคัญที่สุดพี่น้องครับเรื่องราวของ Tawheed เรื่องราวของอะกีดะห์การอีหม่านตลอดจนการทำตามสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม